ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับครู กับวิชาเทคโนโลยีวิธีการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เป็นชั่วโมงที่สามแล้วก็คือการอัลกอริทึมกับการแก้ปัญหานั่นเอง อัลกอริทึมคืออะไรก็คือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนกับการแก้ปัญหานะครับ เราก็แก้ปัญหาเป็นขั้นๆเป็นตอนได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูชั่วโมงที่แล้วนะครับ ที่เราเฉลยใบงานนะครับ ที่เราที่เราทำการบ้านนะครับ วันนี้ครูจะมาเฉลยนะครับ เรื่องการแสดงขั้นตอนนะครับ โดยวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนั่นเองนะครับ วาดภาพคือเราก็วาดให้เขารู้ว่า ให้เขารู้ว่าเราต้องการ อะไรบ้างนะครับ ต้องการจะทำอะไรบ้าง ให้เขารู้เป็นขั้นเป็นตอนนั่นเอง อ่ะ เรามาเฉลยกันก่อนเนาะ เรามาเฉลยกันก่อน อ่ะ เรามาดู การแสดงขั้นตอนนะครับแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะ อันเมื่อกี้ก็คือ นะครับ ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าในโรงอาหารของโรงเรียนมักพบปัญหานักเรียนทานอาหารแล้ววางจานทิ้งไว้บนโต๊ะนะครับ ให้นักเรียนวางแผนเพื่อแก้ปัญหา นะครับ แต่ขั้นตอนโดยการว่าแก้ปัญหา <coughs> นะครับ การทานอาหารและไม่เก็บจานโดยการวาดภาพให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ อ่ะ เรามาดูเมื่อกี้ เฉลย การแสดงการแก้ปัญหานะครับ หนึ่ง เราวาดรูปนะ วาดรูปก็คือมี เนี่ยไปซื้อข้าวถูกไหมครับ ซื้อข้าวเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาทานอาหารให้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ยังไง อ่า เก็บรวบรวมนะครับ แล้วก็จานไปเก็บไว้ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องดูว่า มันยังเหลือ อ่า อุปกรณ์นะครับ เหลือจานข้าว เหลือแก้วน้ำอยู่ไหม ถ้าเหลือ นะครับ ถ้าเหลือ ให้นำมาเก็บให้เรียบร้อย นี่เรียบรวมแล้วนำเก็บให้เรียบร้อย แต่ถ้าไม่เหลือล่ะ ถ้าไม่เหลือเราก็สามารถ ออกจากโรงอาหารได้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ เรื่องที่ อ่า เป็นการบ้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ บางคนก็วาดมาถูกนะครับ บางคนก็ มันไม่มีผิดหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีการแก้ปัญหาของเรานะครับ บางคนก็ แต่ว่าบางคนก็คือวาดภาพมา ข้ามขั้นตอนหรือสลับขั้นตอนกันอยู่ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไขกันไปไม่เป็นไรนะครับ อ่า อ่ะ เรามาดู ต่อไปนะครับ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ คือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา นะครับ เมื่อปัญหา <coughs> ที่ต้องการแก้ไข ไม่ อ่า มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ความยุ่งยากในการ เขียนอธิบายในการ อ่า เขียนอธิบายนะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหา ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ คือถ้าปัญหามันยาก มันซับซ้อน เราเขียนอธิบายงง เราก็งง แล้วก็เยอะ มันก็จะเยอะด้วย แล้วก็งงด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เขียนเป็น สัญลักษณ์แทนนะครับ ให้ใช้สัญลักษณ์แทนอ่ะเรามาดูว่าสัญลักษณ์เป็นยังไงเนาะ อ่ะ อันนี้นักเรียนก็ จำนะครับ เอางี้ดีกว่า ให้นักเรียนจดลงสมุดนะครับ ว่ามันชื่ออะไรคำอธิบายอะไรอย่างเช่น สัญลักษณ์เราวาดรูปอันนี้ลงไป นะ เราวาดรูปอันนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ชื่อสัญลักษณ์อะไร start end นะครับ เริ่มต้นกับสิ้นสุดเนาะ แล้วก็คำอธิบายเรา นี่นี่ จดลงไปนะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า สัญลักษณ์ ห้า ชื่อ ห้า คำอธิบายนะครับ ให้เรียนจดลงไป ในสมุด อันนี้เราต้องใช้นะครับ ต้องจำให้ได้เนาะ ห้าอันนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป สาม นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ใครจำไม่ได้นะ หรือว่าใครแบบครูครับผมจดไม่เสร็จเลยให้ stop นะฮะ stop แล้วก็จดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะไปดู การใช้สัญลักษณ์ต่อไปนะ นะครับเรามาดูสามารถเขียนแผนผังนะครับ เขียนผังงานแสดงลำดับขั้นตอนการล้างจานได้ดังนี้ ล้างจานก็ต้องมีแผนผังนะ <laughs> อ้าวเรามาเริ่มต้นเริ่มต้นลักษณะดูนะครับ ดูลักษณะเขา อันนี้ลักษณะของของเริ่มต้นเห็นไหม เป็นรูป สี่เหลี่ยม มันไม่ใช่คล้ายๆสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมหัวมนแล้วกัน อันนี้คือลักษณะของเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับ จะดูจากอันเมื่อกี้เนาะ เริ่มต้นอันสิ้นสุดเนาะ ต่อไปนะครับ อ่า นี่นี่อันนี้ สำคัญคืออันนี้ อันนี้คือลูกศรนะครับ บอกทิศทางว่าให้ไปทางไหนนะครับ สมมุติคือลูกศรก็คือมาอย่างนี้ ทางลงข้างล่าง ลูกศรขึ้นข้าง ข้างบนอย่างนี้ เออ นักเรียนก็ต้องดูนะครับ ต้องดู ว่าเขาไปทางไหนนะ ดูแล้ว อ่า ลักษณะลูกศรดีๆนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ อ่า อ่า อ่ะ อ้าว เรามาดูเต็มเต็มกันดีกว่า นะครับ เริ่มต้นก็คือเราต้องรวบรวมเศษอาหาร อ่า รวบรวบรวมจานอาหารก่อน อ่า รวบรวมเสร็จปุ๊บ กวาดเศษอาหารทิ้ง เห็นไหม มันเป็นขั้นตอนมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเป็นชีวิตจริงเลยนะ เราจะล้างจาน เราก็ต้องเก็บรวบรวมจานก่อน ไม่มีใครเดินไปหยิบจานทีละใบนะครับ จากสำหรับข้าวมาล้างแน่นอนนะครับ เก็บรวบรวมมาแล้วก็ยกไปทีเดียวนะครับ กวาดเศษอาหารทิ้งให้หมด ทำไมอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่กวาดทิ้งเราเราล้างเนี่ยนะครับ เศษอาหารมันจะลงไปตันท่อนะครับ ตันท่อที่เรา เอ่อใช้ล้างจานนั่นเอง เราก็จะ เสียหายแล้วก็ ต้องซ่อม <laughs> ต้องซ่อม โอเค นะครับ อ่า แล้วก็มา อันนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ไอ้แดงๆอ่ะนะเดี๋ยวเรียนดูไม่ทันอ้าว connector นะครับเขาเรียกว่าจุดเชื่อมต่อเนาะจุดเชื่อมต่อ จะมี connector ก็ต่อเมื่อเรามี เหตุการณ์หรือว่ามีเงื่อนไขนั่นเองนะครับมีเงื่อนไขนั่นเองอ่ะเรามาดูมีการตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ นะครับตรงนี้ เห็นไหม อ่าสะอาดหรือไม่สะอาด ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานอ่านี่ connector มาว่าเสร็จปุ๊บกวาดอาหารเสร็จปุ๊บว่าล้างด้วยน้ำยาล้างจานเสร็จปุ๊บเรามาตรวจสอบว่ามันสะอาดหรือไม่ ถ้าสะอาดให้ล้างน้ำเปล่านะครับนำจานไปผึ่งให้แห้งแล้วก็ เสร็จนั่นเองแต่ถ้าไม่สะอาดล่ะถ้าไม่สะอาดปุ๊บเราก็โยงมานี่ ไปที่จุด connector ครับ ไปเพื่ออะไรเพื่อล้างอีกเที่ยวหนึ่งเห็นไหมไปเพื่อล้างอีกหนึ่งเที่ยวนั่นเองนะครับไปเพื่อล้างอีกหนึ่งเที่ยว พอไปล้างเสร็จปุ๊บก็มาตรวจสอบว่าสะอาดไหม อ่ามาตรวจสอบใหม่ว่าสะอาดไหมถ้าไม่สะอาดทำไงล้างอีกเที่ยวหนึ่งถ้าไม่สะอาดก็ล้างอีกเที่ยวหนึ่งถ้าไม่สะอาดก็ ล้าง จนให้มันสะอาด นะครับจนให้มันสะอาดล้างอีกเที่ยวหนึ่งเรื่อยๆนะครับแล้วตรวจสอบจนกว่าว่ามันจะสะอาดเสร็จปุ๊บก็จะมาล้างจานด้วยน้ำสะอาดแล้วก็นำไปผึ่งให้แห้งแล้วก็เสร็จสิ้นสุดนั่นเอง อันนี้คือวิธีการเขียนผังงานนะครับหรือ flowchart นะครับ เป็นลำดับขั้นตอนการล้างจานนะฮะอันนี้ก็ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจก็ย้อนดูอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้นะครับย้อนดูอีกเที่ยวหนึ่งนะดูประกอบข้ออ่าที่เขียนลงในสมุดนะครับดูประกอบกัน กับสัญลักษณ์ นะดูประกอบกันกับสัญลักษณ์ที่ครูให้จดลงสมุดก็คือประกอบกับอันนี้ นะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจว่ามันคือ ความหมายอะไรคำอธิบายยังไงนะครับเรียกว่าอะไรนะครับ อ่า นี่ก็ตรวจสอบเงื่อนไขตรวจสอบเอ่อการทำงานหรือ process นะครับทิศทางนะแล้วก็จุดเชื่อมต่ออันนี้นักเรียนต้องต้องได้นะต้องจดแล้วก็นำมาดูด้วยเวลาเราเขียนนะครับเพราะไม่ ไม่มีใครจำง่ายไม่มีใครจำได้ง่ายๆหรอกนะนอกจากเราเขียนบ่อยๆถึงจะจำได้ง่ายนั่นเอง นะครับเอาเรามาดูต่อไป มาดูวิดีโอสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาดู ทีละอย่างทีละ ตอนก่อนนะมันทีละตอนก่อนจากวิดีโอดีกว่าอธิบายให้ฟัง ดูเด็กหญิงมารีคนนี้นะครับ อ้าวปัญหานะครับ อันนี้คือปัญหา มารีเล่นเกมจนดึกนะครับอ่าทำให้ตื่นสายมาช่วยพ่อแม่ทำอาหารใส่บาตรไม่ทันนะครับอันนี้คือปัญหาของมารี นั่นเองครับเล่นเกมดึกเลยนะใครเป็นบ้างนะครับก็ ปรับปรุงตัวใหม่เนาะนะครับดูวิธีการแก้ปัญหากันว่ามันจะแก้ปัญหายังไง โอ้โหมารีเล่นเกมยันเที่ยงคืน นะ ยันเที่ยงคืนนะครับเวลาศูนย์นาฬิกานี่คือเที่ยงคืนบ้านเรา นะครับแน่นอนว่า หลายๆคนอาจจะเป็นนะครับก็ต้องดูว่า เราควรจะเล่นประมาณไหนนะครับ เล่นเกมได้แต่ว่าอย่าให้ อ่าอย่าให้มันเกินเวลาเวลาพักผ่อนของเรานะครับเรายังเด็กยังต้องใช้สมองอีกเยอะนะครับถ้าเราเล่นเกมเยอะๆอะไรเงี้ยเราไม่เรานอนไม่พอเราจะเบลอเรียนไม่รู้เรื่อง นะครับ เล่นเวลาว่าง นะเล่นเกมเวลาว่างไม่ใช่เอาเวลาทุกอย่างมาเล่นเกมไม่เอานะครับไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับเล่นเกมไว้ผ่อนคลายนะ อย่าให้เกมมันเล่นเรา <laughs> นั่นเองครับอย่าเกมมันเล่นเราอย่าให้เอาเวลาทั้งหมดชีวิตเราไปอ่าให้กับเกมนั่นเองนะครับเรามาดูต่อเนาะ เห็นไหม มารีตื่นเกือบเก้าโมง แม่จะแก้ปัญหาให้มารีตื่นเช้าช่วยทำอาหารใส่บาตรได้อย่างไร นะครับมาดูแม่แม่เริ่มคิดละ นะครับความคิดปกตินี้เลยนะเป็นความคิดปกติเลยที่เขาเรียกว่าอัลกอริทึมนั่นเองนะครับวิธีการแก้ปัญหาเป็นที่เราเคยใช้อยู่เป็นชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับบางคนได้ยินว่าอัลกอริทึมโอ้ยไม่อยากเรียนแล้วอัลกอริทึมอะไรนะขึ้นมาปสามปสองไม่เคยเจอขึ้นมาปสามอะไรอัลกอริทึมไม่รู้จักนะครับ เออมันเป็นเรื่องที่เราใช้อยู่ทุกวัน นี่ครับเป็นเรื่องที่เราใช้ทุกวันเป็นเรื่องที่ เอ่อเป็นชีวิตประจำวันของเราดีกว่านะครับประมาณนี้ อ่ะมาดูนะครับ ก็คือ พิจารณา และกำหนดรายละเอียดของปัญหาก่อน ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือมะลิเล่นเกมนอนดึกจนตื่นสายนะครับ เอ่อ ตื่น สิ่งที่ต้องการคือให้เขาตื่นเช้านะครับ ช่วยคุณแม่ทำอาหารใส่บาตร อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ อ๋อ โทษที โทษทีนะครับ เมื่อกี้มือไปโดน ย้อนกลับไป อ่ะ ปัญหาคือมะลิเล่นเกมนะครับ จนนอนดึกตื่นสาย นะ สิ่งต้องการก็คือตื่นเช้านะครับ มาช่วยคุณแม่ทำอาหารใส่บาตรนั่นเองนะครับ คุณแม่ต้องทำยังไงเนาะ เรามาดูวิธีการแก้ปัญหากัน อ่ะ คุณแม่ก็วางแผนเลยนะครับ และออกแบบวิธีการแก้ปัญหาเลยก็คือ หนึ่ง เวลาเล่นเกมนะครับ สอง นอนไม่เกินสี่ทุ่มนะครับ สาม ก็คือตั้งนาฬิกาปลุก ใช่ อันนี้คือแม่เขาต้อง เอ่อ จำกัดนะครับ การแก้ปัญหาออกแบบนะครับว่าให้จำกัดเวลาเล่นเกมนะ ให้ อ่า รีบๆเข้านอนนะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อให้ มะลิ นะครับ ได้ยินแล้วก็ไม่ตื่นสายนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของแม่เขาดูดิ เป็นยังไงต่อ อ่า แล้วก็วิธีสาม อ่า ขั้นตอนที่สามก็คือลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้นะครับ อ่า ตามแผนที่วางไว้ก็ หนึ่ง ลดเวลาเล่นเกม สอง เข้านอนไม่เกินสี่ทุ่ม สาม นะครับ ก็คือตั้งนาฬิกาปลุกนะ ตามแผนที่วางไว้ นะครับ อ่า เรามาดูมะลินะ สามทุ่มมะลินอนแล้วนะครับ นาฬิกาปลุกถึงหกโมงเช้า นะครับ หกโมงเช้าก็คือนาฬิกาปลุกปลุก ให้มะลิตื่นขึ้นมา โอเค มะลิตื่นแล้ว สี่ก็คือ การตรวจสอบผลนะครับ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา มะลิตื่นเช้ามาช่วยคุณแม่ทำอาหารใส่บาตรได้จนสำเร็จนั่นเอง นะครับ อ่า ก็การแก้ปัญหานี้สำเร็จนะครับ ตามผลที่ อ่า คุณแม่ ต้องการนะครับ คุณแม่ต้องการผลที่อยากให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า ผลที่อยากให้เกิดขึ้น โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครเป็นเหมือนมะลินะ ปรับปรุงตัวใหม่นะครับ เอ่อ ตื่นเช้าๆ นอนเร็วๆ นะครับ เวลาว่างก็จะเล่นเกมก็ไม่มีใครว่านะครับ แต่ว่าอย่าเอาเวลาทั้งวัน อ่า เวลาทั้งวัน เวลาทั้งชีวิตเราไปนั่งเล่นแต่เกมนะครับ มันไม่ดีนะครับ มันไม่ดี สายต่อสายตาด้วย มันไม่ดีต่อสมอง เพราะเราพักผ่อนน้อยนะครับ มันจะทำให้เราเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ จะทำให้เราไม่พร้อมในแต่ละวันนะครับ จะทำให้สมองของเราเนี่ยจะไม่มีเรื่องเรียน มีแต่เรื่องเกมอย่างเดียวนะครับ เข้าใจว่าเกมมันท้าทายนะครับ เอ่อ เป็นครูครับเล่นเกมมันท้าทายนะครับ ครูครับ เอ่อ ผมมีเพื่อนในเกมเยอะกว่าข้างนอกอีก อ่า เธอรู้ได้ไงว่าเพื่อนในเกมเยอะกว่านะครับ เพราะว่าวันๆเธอเล่นในเกม เธอไม่มีเวลาไปหาเพื่อน ไม่มีเวลาไปคุยกับเพื่อน ไม่มีเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนน้อยนะครับ บางคนก็มาปรึกษาครูว่า เอ่อ เพื่อนชอบแกล้งครับ เพื่อน เพื่อนผมไม่ชอบผม อ่า เพื่อน เอ่อ เกลียดผม บอกเธอรู้ได้ยังไง เธอคุยกับเพื่อนหรือยัง บอกว่าผมไม่เคยคุยกับเพื่อนครับ แต่ว่าเพื่อนไม่เอาผมเข้ากลุ่มนะ เพราะว่า เคย เคย เคยสอบถามว่าทำไมถึงไม่เอาเขาเข้ากลุ่มนะครับ ก็ตรวจสอบได้ความว่าเขาคุยแต่เรื่องเกม มีอะไรก็จะพูดเรื่องเกมตลอด ส่วนเพื่อนที่เขา อ่า เขาไปขออยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ก็ไม่ ไม่ได้ชอบเกมมากเท่าไหร่ เล่น เล่นเกมเหมือนกัน แต่ว่ามันได้ติดจนแบบพูดถึงเรื่องเกมอย่างเดียวนะครับ ก็ทำให้เพื่อนน่ะไม่รับ ไม่ชอบ เพราะว่าเล่นแต่เกมนะฮะ ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลย เกม อ่า ไม่สนใจเรื่องเรียนนะครับ ไม่สนใจเรื่องทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน แต่สาม- สามารถหยุดเรียนเพื่อที่จะไปเล่นเกมได้นั่นเอง อันนี้คือปัญหาที่เผชิญนะครับ เด็กไทยเผชิญอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะฮะ ทำให้เราต้องเรียนออนไลน์ น้อยคนนะครับ เอาพูดตรงๆก็คือน้อยคนที่จะเข้ามาดู เข้ามาศึกษาหาความรู้กับลิงก์ที่คุณครูส่งไปนะครับ ทำงานส่งน้อยคนนะ ไม่ ไม่ได้ทำทุกคน บางคนก็เข้าใจทางกับทางบ้านนะครับ ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่สามารถเติมเน็ตให้เด็ก ให้นัก ให้นักเรียนดูได้อะไรได้ แต่ก็ยังจะมีการโทรมาถามนะครับ ยังมีการโทรมาถามว่า เอ่อ มีการมารับ มารับใบงานไหมอะไรไหม นี่คือเป็นผู้ปกครองที่ดีนะครับ ผู้ปกครองที่ดีมากเลย ก็คือ อ่า สายชั้นป.สาม ก็จะมีการส่งใบงานให้สำหรับคนที่ไม่ ไม่สามารถมาเรียนได้ เอ้ย สำหรับคนให้ที่ไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วกันบอกว่าเออบางคนก็บอกว่าครูหนูไม่มีเน็ตเลยหนูจะเรียนยังไงอ่ะก็สามารถรับติดต่อครูประจำชั้นแล้วก็มารับใบงานได้เลยนะครับมารับใบงานได้เลยแล้วก็สิ่งไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถโทรนะครับถามครูประจำชั้นได้นะครับอ่าหรือว่าไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของครูครูก็จะตอบนะครับพยายามตอบนะครับเอ่อให้ได้มากที่สุดนะหรือถ้าใครไม่เข้าใจก็ฝากครูประจำชั้นมาถามคุณครูได้นะครับอ่ะต่อไปเนาะเป็นการบ้านนะครับเป็นการบ้านอ่ะแป๊บนึงนะครับอ่าครั้งที่แล้วนะครับแก้ปัญหาโดยการวาดภาพแต่ครั้งนี้เป็นการแก้ปัญหาโดยการเขียนผังงานหรือ flowchart นั่นเองนะครับนี่การเขียนผังงานเหมือนเดิมโจทย์เดิมเลยนะครับในโรงอาหารของนักเรียนมักพบปัญหานักเรียนทานอาหารแล้ววางจะวางจานอาหารทิ้งไว้นะครับบนโต๊ะอาหารให้นักเรียนวางแผนนะครับเพื่อแก้ปัญหาแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทานอาหารแล้วไม่เก็บจานโดยใช้แผนผัง flowchart นะครับให้ถูกต้องเมื่อนักเรียนครั้งที่แล้วนะครับถ้าเรียนเขียนแล้วก็วาดรูปมานั่นเองนักเรียนก็จะง่ายแล้วเขียน flowchart ง่ายแล้วเนาะมันก็จะมีอะไรอ่ะเดี๋ยวครูไปให้ดูใบงานนิดนึงนะครับอ่ะดูใบงานนิดนึงอันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ด้วยเนาะใบใบงานนี้นะครับบางคนอาจจะมีเครื่องปริ้นนะครับหรือถ้าบางคนไม่มีเครื่องปริ้นก็เขียนลงสมุดเอานะวาดลงสมุดเลยไม่ต้องไปนั่งอ่าสั่นไม่ต้องไปนั่งเดี๋ยวต้องไปร้านร้านเน็ตเพื่อที่ปริ้นนะครับไม่ต้องนะเขียนลงสมุดได้นะครับไม่เป็นไรเหมือนกันอ่ะเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ flowchart อย่างแรกเราต้องมีเริ่มแน่นอนเริ่มกับอะไรครับเริ่มกับสิ้นสุดใช่ไหมอ่ะเริ่มโอ้ยโทษทีครูวาดรูปเก่งด้วย <laughs> เริ่มแล้วก็มาเป็นขั้นตอนนะครับเป็นอะไรเป็น process เป็นขั้นตอนเรื่อยๆแต่เมื่อเขาบอกว่ามีการหันไปดูว่าโต๊ะอาหารเนี่ยเก็บเรียบร้อยไหมเราต้องมีอะไรครับเงื่อนไขให้ด้วยเงื่อนไขจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าเรามีเงื่อนไขให้ด้วยนะอย่าลืมนะครับตรงเงื่อนไขแล้วก็ bubble นะตรงนี้นะครับ connector นะครับจุดเชื่อมต่อเราต้องมีด้วยถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะเขียนผิดนะครับถ้างั้นเราเขียนผิดแน่นอนประมาณนี้ทำมาก่อนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครูประจำชั้นนะครับแล้วครูจะตอบให้นะอ่ะ แล้วก็อันที่สองคือนักเรียนสามารถนำ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง นะครับ อันนี้ก็ เยอะเลยนะครับ เพราะชีวิตประจำวันเราเป็นการแก้ปัญหา ถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเราสามารถใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาได้เลยนะครับ เยอะเลยเราหิวข้าวเราจะกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้นักเรียนลองเขียนมาเนาะมีอยู่สองอันนะครับ เขียน flowchart กับเขียน สามารถนำวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันได้อย่างไร นะครับ ก็ ชั่วโมงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะมาเฉลย flowchart นะครับ flowchart นั่นเอง นะ บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจก็ ถามถามได้เลย อันนี้คือไม่รู้ต้องถามนั่นเอง ไม่รู้ต้องถามเอง ถามมาได้เลย ไม่มีครูคนไหนดุนะครับ ด้วยหลักการแบบนี้ก็เข้าใจนักเรียนบางคนนะครับ ว่าเราไม่ได้เรียนกับครูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจ ก็สามารถถามได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ